ยามิ โนะ คานาเดะท่วงทำนองจากความมืดตำนานต้องห้ามแห่งเสียงเพลงจากโลกวิญญาณในหุบเขาลึกของแถบโทโฮคุมีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางป่าทึบ และในหมู่บ้านนั้นมีตำนานเก่าแก่ที่แม้แต่คนในก็ไม่กล้าเอ่ยถึงนั่นคือตำนานของยามิ โนะ คานาเดะหรือท่วงทำนองจากความมืด บทเพลงที่เชื่อกันว่าแต่งโดยวิญญาณของนักดนตรีผู้บ้าคลั่ง และสามารถเรียกดวงวิญญาณที่หลงทางกลับมาจากอีกโลกหนึ่งได้จุดเริ่มต้นของตำนาน เมื่อร้อยกว่าปีก่อนมีนักดนตรีเร่ร่อนคนหนึ่งเดินทางมาถึงหมู่บ้าน เขามีเครื่องดนตรีโบราณหน้าตาแปลกประหลาดคล้ายพิณญี่ปุ่น แต่มีสายสีดำมืดดั่งน้ำหมึก ไม่มีใครรู้ชื่อของเขา เขาเพียงเรียกตัวเองว่าคันนาอิผู้มองจิตเขาอ้างว่าตนสามารถบรรเลงเพลงที่สื่อสารกับวิญญาณได้และขอพักในศาลเจ้าร้างทางเหนือของหมู่บ้านแลกกับการบรรเลงดนตรีในคืนจันทร์มืด ในคืนที่เขาบรรเลงบทเพลงของตนเสียงของพิณดำดังแผ่วเบาแต่ชัดเจน มันไหลซึมออกจากศาลเจ้าอย่างไม่มีที่สิ้นสุดผู้คนในหมู่บ้าน เริ่มฝันประหลาดฝันเห็นญาติที่ตายไปแล้ว เดินกลับมาเคาะประตูบ้านยามค่ำคืนร้องขอให้ เปิดทางกลับบ้าน บางคนเริ่มพูดคนเดียวบางคนเริ่มเดินหายอเข้าไปในป่าลึก และไม่เคยกลับมาบทเพลง ต้องห้ามตำนานเล่าว่าคันอีได้ถ่ายทอดบทเพลงสุดท้ายของตนลงในแผ่นกระดาษสาแล้วม้วนเก็บไว้ในกล่องไม้ดำสนิทใต้กล่องมีตราประทับด้วยเลือดและเขียนว่า อย่าฟังอย่าเล่นไม่เช่นนั้น ท่วงทำนองจะพาวิญญาณเจ้าจากไป เมื่อเขาเสียชีวิต หรือบางคนว่าหายตัวไปศาลเจ้าที่เขาอยู่ก็ถูกรื้อถอนและฝังกล่องไม้นั้นลงใต้ดิน พร้อมทำพิธีปิด ผนึกโดยพระชั้นสูง5รูป และห้ามมีให้ใครขุดขึ้นมาอีกยามิ โนะ คานาเดะในยุคปัจจุบันว่ากันว่ามีนักเรียนมหาวิทยาลัยสายศิลปะกลุ่มหนึ่ง ได้เดินทางไปถ่ายทำสารคดีในพื้นที่ดังกล่าว พวกเขาเจอกับกล่องไม้ดำที่ฝังอยู่ในซากศาลเจ้าเก่า และด้วยความอยากรู้พวกเขา เปิดมันออกพร้อมทั้งพบโน้ตเพลงเขียนด้วยหมึกสีแดงคล้ำแผ่นหนึ่ง หนึ่งในกลุ่มนั้นพยายามเล่นบทเพลงนั้นบนพิณสมัยใหม่ โดยไม่รู้ว่าเขาได้เริ่มพิธีปลุกวิญญาณขึ้นมาอีกครั้ง หลังจากวันนั้นสมาชิกกลุ่มแต่ละคนก็เริ่มประสบกับเหตุการณ์ประหลาด ได้ยินเสียงพิณในฝัน ได้ยินเสียงคนกระซิบชื่อของตน และพบเงาดำอยู่ปลายเตียงทุกคืน และ1 สัปดาห์ต่อมาคนสุดท้าย ในกลุ่มนั้นหายตัวไปเหลือเพียงเสียงบทเพลงแผ่วเบาดังมาจากห้องของเขาในยามเที่ยงคืนคำเตือนหากท่านพบแผ่นโน้ตที่มีชื่อว่า ท่วงทำนองจากความมืดจงเผาทิ้งทันทีอย่าเล่นอย่าแม้แต่จะฟังเสียงจากมันเพราะท่วงทำนองนั้น ไม้โทนอหนูไม่ได้เล่นเพื่อผู้มีชีวิต